สวัสดีค่ะ ข่าวติดเทรนด์ในวันนี้นะคะ มาพบกับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็เน้นย้ำให้มีการดำเนินการในประเด็นนี้มาอย่างต่อเนื่อง เรามาดูกันว่าสพฐ.มีการดำเนินการในประเด็นนี้อย่างไรนะคะ กับเรื่องการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาพิซซ่าค่ะ
การพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้การส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติพิซซ่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษาพิซซ่าโดยร่วมมือกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.ในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ขององค์ผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติพิซซ่าสำหรับวิทยากรแกนนำระดับเขตพื้นที่และมีการขยายผลจากแกนนำทั่วประเทศ 245 เขตพื้นที่รวมถึงการดำเนินการที่เกี่ยวข้อง การขยายผลจากแกนนำในระดับพื้นที่ลงสู่สถานศึกษา จากแกนนำ 1,400 คนเป้าหมายขยายผลลงสู่โรงเรียน 9,214 แห่ง ครู 3 โดเมน 27,397 คนนักเรียน 557,382 คน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลลงสู่ห้องเรียนโดยนำชุดพัฒนาไปใช้ในห้องเรียน การนำนักเรียนเข้าสู่ระบบการทดสอบ Computer Based Test PISA Style Online Testing ตั้งแต่เดือนมกราคมถึง 20 มิถุนายน 2567 มีนักเรียนเข้าระบบแล้วทั้งสิ้น 258,172 คน แผนการดำเนินการพัฒนาความฉลาดรู้ของผู้เรียนในระดับสถานศึกษาเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2567 ครูได้รับการขยายผลและนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ลงสู่ห้องเรียนเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2567 การวิเคราะห์นักเรียนจากการทำชุดฝึกและเติมเต็มความรู้เช่นวิธีการหาคำตอบการใช้คำถามกระตุ้นให้นักเรียนคิดและเพิ่มเติมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเช่นวิธีการเข้าระบบการเลือกคำตอบจากโจทย์ระบบการทำข้อสอบเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2567 รวมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพัฒนาข้อสอบเพิ่มเติมโดยขยายสำหรับนักเรียนทุกระดับเพื่อสร้างนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีการดำเนินการเพื่อสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทำแบบทดสอบเพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ด้วยการพัฒนาห้องสอบพิซซ่า Mock Exam โดยมีแนวคิดการพัฒนาคือ 1. ปรับเปลี่ยนแบบทดสอบให้สนุกสนานด้วยการใช้เกมการแข่งขันจูงใจให้เด็กพยายามทำข้อสอบให้ถูกต้องเพื่อนำคะแนนที่ได้รับไปเล่นเกม 2. เสริมสื่อเสียงเพื่อช่วยนำนักเรียนให้อ่านเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนใช้ประสาทสัมผัสส่วนอื่นๆนอกเหนือจากการอ่านด้วยสายตาประกอบการนำหลักการอ่านเป็นตัวอย่างมาใช้กระตุ้นสมาธิและฝึกนักเรียนในด้านการอ่าน 3. รูปแบบของข้อคำถามให้มีความหลากหลายเพื่อดึงดูดความสนใจไม่น่าเบื่อแต่ได้ประโยชน์ในการสร้างความเข้าใจในหลากหลายมิติ
ค่ะ พบกับข่าวติดเทรนด์ได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ